สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิต หรือวิถีชีวิตในเรื่องของประกอบอาชีพนะครับนะ เพื่อให้เกิดความสุขนะครับนะ วิธีการเขาเรียกว่าดำเนินชีวิต เพื่อจะให้เกิดความสุขนั้น มันก็ต้องมีองค์ประกอบครับ ถ้าหากว่าเรานะครับนะ ไม่เขาเรียกว่า ไม่เน้นในเรื่องของการดำเนินชีวิตของเรา เราปล่อยตามมีตามเกิด ปล่อยไปตามยถากรรม เราก็มีเขาเรียกว่ามีความสุขทุกข์นะครับนะเขาเรียกว่ามีความทุกข์มากกว่าความสุขนะครับนะ วันนี้ลุงบุญส่งจะขอเฉลยนะครับนะในเรื่องของจะทำอย่างไรที่จะต้องนะครับนะเขาเรียกว่าดำเนินชีวิตหรือหาเลี้ยงชีพนะครับนะก่อให้เกิดความสุขมากกว่าความทุกข์นะครับนะลุงบุญส่งนั้นขอบอกไว้ก่อนว่าทุกข์สุขนั้นมันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว แล้วแต่ว่าเราจะให้สุขมากหรือทุกข์มากนะครับนะถ้าเราอยากจะได้สุขมากกว่าทุกข์เราก็ใช้อุปกรณ์ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและหลักศีลห้าครับถ้าท่านดำเนินชีวิตในเรื่องของการนะครับนะนำมาปฏิบัตินะครับให้ครบถ้วนแล้วลุงบุญส่งบอกได้เลยว่าท่านจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์ครับ ต่อไปนี้เชิญรับชมรับฟังในเรื่องของแนวทางการเขาเรียกว่าการปฏิบัติจริงของลุงบุญส่งนะครับนะนั่นก็คือในเรื่องของควายครับ เพราะควายนั้นเป็นต้นแบบนะครับนะในเรื่องของทำให้ลุงบุญส่งนั้นหยุดคิดและหยุดพัฒนาตัวเอง ทบทวนตัวเองนะครับนะก่อให้เกิดในเรื่องของความสุขขึ้นมากกว่าความทุกข์ครับ เชิญรับชมรับฟังเลยได้เลยครับ นี่คืออุปกรณ์ในเรื่องของควายนะครับนะที่ลุงบุญส่งให้ควายเป็นต้นแบบนะครับนะในเรื่องของการดำเนินชีวิต เพราะว่าควายนั้นนะครับนะมันเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ลุงบุญส่งนั้นต้องหันมาทบทวนตัวเอง พิจารณาตัวเอง ว่าสิ่งที่ผ่านๆมานั้นนะครับนะจน อายุของลุงบุญส่งเข้าเกือบเกือบ60 ปีครับนะ50 กว่าๆลุงบุญส่งก็เจอทั้งนะครับนะทุกข์และสุข แต่ลุงบุญส่งคิดพิจารณาทบทวนตัวเองแล้วนั้น มีความทุกข์มากกว่าความสุขครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าลุงบุญส่งนั้นไม่ได้เน้นหนักในเรื่องของแนวทางของการดำเนินชีวิตครับ เพราะปล่อยไปตามยถากรรม ปล่อยไปตามสเปะสปะ ปล่อยไปตามกระแสความนิยมชมชอบของ สังคมครับนะสังคมนั้นมันมีทั้งดีและไม่ดีที่นำพาเราไปนะครับนะ ตรงนี้ต่างหากที่เราจำเป็นที่จะต้องกลั่นกรองในเรื่องของ วิธีทำและวิธี ปฏิบัตินะครับนะและวิธีคิด จะดำเนินอย่างไรถึงเราจะ ได้ความสุขมากกว่าความทุกข์ครับ ลุงบุญส่ง นะครับนะก็แนะนำมาแล้วนะครับหลายๆคลิปนะครับนะแต่ลุงบุญส่งไม่ได้เน้น แต่วันนี้นั้นลุงบุญส่งจะเน้นนะครับนะว่าองค์ประกอบในเรื่องของถ้าดำเนินชีวิตหรือมีวิถีชีวิตที่ มีความสุขมากกว่าความทุกข์นะครับนะนั่นก็คือในเรื่องของใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและหลักศีลห้าครับ นี่เป็นองค์ประกอบที่นำพาให้ตัวลุงบุญส่งนั้นมีความสุข มากขึ้นกว่าความทุกข์ครับเพราะอะไรครับ เพราะเราไม่ได้ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามกระแสนะครับนะสังคมที่นิยมกันบางเรื่องก็ผิดบางเรื่องก็ถูกนะครับนะ มันเป็นของคู่กันอยู่แล้วในเรื่องของชีวิตมนุษย์ชีวิต คนเราหรือสัตว์โลกของเราในโลกนี้ นะครับนะในเมื่อมันเป็นของคู่กันเราก็จำเป็นที่จะต้องแยกแยะครับ พิจารณาว่า สิ่งไหนที่มันทำให้เราทุกข์ เราก็ไม่ปฏิบัตินะครับนะเราก็ปฏิบัติในสิ่งที่ ปฏิบัติแล้วได้ความสุข นะครับนะเราก็จะมีความสุขมากกว่าความทุกข์นี่อย่างไรครับนะลุงบุญส่งที่จะต้องนะครับนะ ให้การแนะนำครับนะลุงบุญส่งไม่สามารถ นะจะสอนให้ใครมาทำตามลุงบุญส่งแต่ให้ข้อคิดให้แนวทางปฏิบัติว่าที่ลุงบุญส่งปฏิบัติทุกวันนี้ ลุงบุญส่ง จะได้ความสุขมากกว่าความทุกข์ครับ ที่ได้ลุงบุญส่ง จะให้ได้เข้าใจว่าได้อย่างไรครับหนึ่ง ได้ในเรื่องของเขาเรียกว่า ทรัพย์สินเงินทองที่ลุงบุญส่ง เลี้ยงควายลุงบุญส่งก็ได้ควายลุงบุญส่งก็ได้ เงินทองนะครับนะ จากผลผลิตของควาย ในเมื่อได้เงินทองลุงบุญส่งก็ใช้ นะครับนะเงินทองนะที่ได้ก็มาเขาเรียกว่ายังชีพเลี้ยงชีพ นะครับนะโดยทางที่ถูกต้องโดยความสบายกายสบายใจโดยไม่ เขาเรียกว่า ไม่วิตกกังวลว่าเราไป หามาโดยทุจริตเราโดยทำโดยเขาเรียกว่า แรงกายของเราแรงใจของเรา เมื่อทำได้แล้วเราก็ภาคภูมิใจเราก็เกิดความสุข นี่คือในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ แล้วก็สอง นะครับนะได้ในเรื่องของ สุขภาพ นะครับนะ ทั้งทางใจและทางกาย ทำไมได้ทางใจครับนะเพราะลุงบุญส่งคิดทบทวนว่า จะนำอะไรมาเป็นอุปกรณ์ที่จะต้องเพิ่มในเรื่องของการเลี้ยงควายให้ประสบความสำเร็จ เราก็เพิ่มในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไงครับ เมื่อก่อนลุงบุญส่งไม่ได้ ตระหนักหรือไม่ได้ ทบทวนแล้วไม่ได้นำมาปฏิบัติอย่างจริงจังลุงบุญส่ง ก็จะมีทุกข์มากกว่าสุข แต่เดี๋ยวนี้นั้นลุงบุญส่งมีสุขมากกว่าทุกข์ก็เพราะว่าลุงบุญส่งรู้ หลักของ การดำเนินชีวิตและวิถีชีวิตและการยังชีพและเลี้ยงชีพ ในเมื่อลุงบุญส่ง นะครับนะ ได้ประสบการค้นพบ ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ เราจำเป็นที่จะต้องเผยแพร่เราจำเป็นที่จะต้องบอกให้เพื่อนๆ FC ให้เพื่อนๆทุกๆคนนั้น อยากจะได้ความสุข มากกว่าความทุกข์นะครับนะ ก็ต้องนำหลักตามที่ลุงบุญส่งนั้นได้ อธิบายนั้นพรรณนามานั้นให้ได้ นะครับนะลองทดสอบปฏิบัติดู การปฏิบัตินั้นมันจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องครับ นะฮะ ถ้าท่านไม่ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องก็ไม่เกิดผลอะไรนะครับนะเพราะการปฏิบัติต่อเนื่องนั้นมันเป็นการสร้างนิสัย นะครับนะความเคยชินนะครับนะจากที่ท่านไม่เคยชินในเรื่องของนิสัยของท่านที่ อย่างลุงบุญส่งเลี้ยงควายเนี่ยลุงบุญส่งก็ต้องเจอในเรื่องของร้อนหนาวยุงลิ้น ไต่ตอมนะครับนะ แต่ลุงบุญส่งก็รู้หลักในเรื่องของหลักธรรมของพระพุทธเจ้าว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่เที่ยงแท้แน่นอนเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็สุข ที่ลุงบุญส่งตากแดดตากฝนอยู่ได้ก็เพราะว่าลุงบุญส่งรู้หลักในเรื่องของความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอน เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุข ในเมื่อรู้ในเรื่องหลักนะครับนะในเรื่องของความไม่เที่ยงความไม่แน่นอน ลุงบุญส่งก็สบายใจ นะครับนะในเมื่อความสบายใจลุงบุญส่งก็เกิดความสุข จะอยู่ตรงไหนลุงบุญส่งก็มีความสุขเพราะรู้หลักนะครับนะแต่ถ้าท่านไม่รู้หลักไม่ได้ คำนึงหรือไม่ เขาเรียกว่า ไม่ทำความเข้าใจไม่นำมาพิจารณานะครับนะให้รู้ถ่องแท้เราก็เกิดความทุกข์เกิดความกังวลใจ ไม่สบายทั้งกายทั้งใจ ไม่สบายกายทั้งใจก็ยังไงครับ เพราะตากแดดมันร้อนก็ทุกข์ นะครับนะตากฝนมันหนาวก็ทุกข์ ยุงลิ้นกัดก็ทุกข์ แต่ลุงบุญส่งไม่ทุกข์เพราะว่ารู้ ว่าตากแดดมันก็มีประโยชน์ เลี้ยงควายมันก็ได้ผลประโยชน์ในเรื่องของ เพิ่มพูนผลผลิตรายได้ ในเมื่อเรารู้ว่าสิ่งนี้เราทำนะครับนะมันมีรายได้ เราก็มีความสุข เห็นไหมล่ะครับมันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันในเรื่องของการดำเนินชีวิตและในเรื่องของ เขาเรียกว่า ธรรมะรักษาใจเนี่ยเมื่อเรารู้หลักรู้แห่งเหตุแห่งทุกข์ในเรื่องของความดับทุกข์แล้ว เราก็เกิดมีความสุขมากกว่าความทุกข์เห็นไหมล่ะครับนะนำมาใช้ในเขาเรียกว่าวิถีชีวิตประจำวัน ในเมื่อท่านปฏิบัติได้แล้วเข้าใจได้แล้ว เราก็ สบายใจใช่ไหมครับไม่กังวลใจเมื่อไม่กังวลใจมันก็สบายใจใช่ไหมครับรู้ว่าชีวิตนี้เกิดมาเรามีคุณค่าเรามีในเรื่องของ การพัฒนาตัวเองเพื่อจะก้าวไปสู่ความหลุดพ้น นะครับนะความหมายของพระพุทธเจ้านั้นก็หลุดพ้นในเรื่องของ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายนะครับนะ ท่านหลวงตาบัวมหาบัวบอกว่า จะไปเป็นอะไรล่ะครับนะท่านบอกว่าธรรมธาตุ <laughs> ธรรมธาตุนั่นก็คือพวก ดินน้ำลมไฟไงครับนะเพราะไม่หวังอีกอะไรอีกแล้วในเรื่องของ นะครับนะ โลภโกรธหลง นะครับนะเพราะ เขารู้ นะถึงเบื้องรักเบื้องลึกเบื้อง ของ วิถีชีวิตของมนุษย์ นะครับนะเขาถึงไม่ต้องการในเมื่อไม่ต้องการมันก็ไม่มีอะไรครับนะ ก็เป็นดินเป็นทรายไป โดยอัตโนมัติเห็นไหมล่ะครับ แต่เราเป็นพุทธศาสนิกชนถึงแม้ว่า เราจะเดินไม่ยังไม่ถึงในเรื่องของ อรหันต์ดับทุกข์โดยเขาเรียกว่า โดยประสบความสำเร็จอย่างพุทธเจ้านะครับนะ เราก็ให้สำเร็จในเรื่องของ ฆราวาสนะครับนะพุทธศาสนิกชนนะซึ่งเป็นชาวพุทธเนี่ยให้พบกับความสุขมากกว่าความทุกข์ ก็ไม่ดีกว่าหรือครับนะนี่คือแนวคิดและแนวทางปฏิบัติ ที่ลุงบุญส่งที่จะให้ แนวคิด และวิถีปฏิบัติในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับเราต้องนำมาใช้ในเรื่องของ วิถีชีวิต นะครับนะเพื่อที่จะให้เกิดความสุขมากกว่าความทุกข์ ก่อนอื่นเราต้อง นะครับทบทวนและรู้หลักของ พุทธศาสนาว่า ทำไม นะครับนะพุทธเจ้าจึงให้ฆราวาสเนี่ยปฏิบัติศีล5ข้อ นะครับนะก็ใช้เรื่องของหลัก พระธรรมคำสอนในเรื่องของหลักอริยสัจสี่นะครับนะในเรื่องของ เขาเรียกว่าข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ลุงบุญส่งก็จะพูดนะครับแทบทุกคลิปในเรื่องของ ปัญญาเห็นชอบหนึ่งดำริชอบหนึ่งเจรจาชอบหนึ่งทำการงานชอบหนึ่ง ทำความเพียรชอบหนึ่ง ตั้งสติชอบหนึ่งเลี้ยงชีพชอบหนึ่งนะครับนะแล้วก็ตั้งใจชอบหนึ่งนี้ต่างหากนะครับนะที่เป็นแนวทางปฏิบัติไอ้ที่ว่าชอบชอบนั้นก็คือความถูกต้องไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม นะครับนะที่8ข้อมรรคในทางปฏิบัตินะมันครอบคลุมทั้งหมดเลยเห็นไหมล่ะครับ นี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งก็อยากจะให้เพื่อนๆ FC เนี่ยหรือลูกๆหลานๆทุกคน ถ้าใครฟังลุงบุญส่งพูดอย่างนี้ ที่จะให้ได้ รู้ แล้วมันต้องคือปฏิบัติครับ ปฏิบัติทีละเล็กละน้อยนะครับนะฝึกหัดนะครับนะดัดตน ฝึกฝนในเรื่องของ การใช้ในเรื่องของ พัฒนาจิตใจครับนะ ให้ได้รู้หลักนะครับเมื่อเรารู้หลักเราก็ปฏิบัติตามเมื่อปฏิบัติตามมันก็จะเกิดผลนะครับนะสะสม ขึ้นวันละเล็กละน้อยเหมือนกับ นะครับนะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราใช้ เรื่องของหลักคิดและภูมิปัญญาในเรื่องของใช้ในเรื่องของ การดำเนินชีวิตก็จะเกิดเขาเรียกว่าประสบการณ์และความรู้ขึ้นมาเมื่อเกิดประสบการณ์และความรู้ขึ้นมาเราก็รู้ ว่าสิ่งไหนผิดและสิ่งไหนถูกเมื่อรู้ว่าสิ่งไหนผิดและสิ่งไหนถูกเราก็ ทำสิ่งที่ มันสิ่งที่ถูก เมื่อทำที่สิ่งที่ถูกนะครับเหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่า เลี้ยงชีพชอบ เราก็ไม่ต้องไปทำให้ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมผิด ในเรื่องของ ทำลายความสุข ให้กับเรานะครับนะเราก็ปฏิบัติในเรื่องของอาชีพที่ถูกต้องโดยซื่อสัตย์สุจริต นะครับนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต่างหากที่เราจะต้องจำเป็นครับนะจะต้องพัฒนาใช้ความคิดใช้หลักปฏิบัตินะครับนะมาควบคุมในเรื่องของจิตใจเราให้ได้เพราะจิตใจเรานั้นเป็นใหญ่จิตใจเรานั้นมันเป็นเรื่องของ มีทั้งโลภโกรธหลงอยู่นะครับนะต้องดับให้ได้ในเรื่องของโลภโกรธหลงนะครับนะเราเมื่อเราหยุดในสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ เราก็รอดพ้นในเรื่องของ ความทุกข์ต่างๆเห็นไหมล่ะครับนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ต่างหากที่ ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องเผยแพร่ให้ตรงกับหลักนะครับนะ พุทธเจ้านั้น ไม่ได้ให้ไปควบคุมคนอื่นครับนะพุทธเจ้านั้นให้ควบคุมจิตใจของตัวเองครับ ไม่ว่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มีมากมายนะครับนะที่ไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบก็มากมาย เราอย่าหลงครับ อย่าหลงประเด็นหรืออย่าหลงนะครับนะแนวทางที่พุทธเจ้าบอก การควบคุมตัวเองการเขาเรียกว่าชำระล้างจิตใจของตัวเองให้ นะครับพบแห่งของความสุขนั้น พุทธเจ้าบอกไว้หมด ถ้าเราเดินตามอย่างนี้ลุงบุญส่งเชื่อว่าทุกคนนั้นจะพบกับความสุขมากกว่าความทุกข์ครับ นะครับนะถ้ามีในเรื่องของการพัฒนาจิตใจของเราให้ลึก ให้หมดในเรื่องของโลภโกรธหลงไปโดยสิ้นเชิงนะครับนะ ท่านก็จะหมดในเรื่องของนะครับนะในเรื่องของเกิดแก่เจ็บตายครับไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายนะครับนะ แต่ลำพังเราที่ อาจจะต้องแก้อยู่ทุกวันนี้ในเรื่องของยากดีมีจนครับนะเราต้องแก้ในเรื่องของปัญหาในเรื่องของความอดอยากความยากจนสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับให้ได้ก่อน นะครับนะเราก็จะเริ่มมีเขาเรียกว่าจิตใจสูงขึ้นเรื่อยๆครับพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ จนหลุดพ้น นะครับนะขอให้หลุดพ้นในเรื่องของความยากจน หลุดพ้นในเรื่องของเงินไม่มีพอใช้ก่อน นะครับอันดับแรกนี้ลุงบุญส่งขอฝากเป็นข้อคิดในวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ